ชุดนี้เป็นฮาร์ดโลนะครับ เอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ใช้ สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ เอ่อของ สามร้อยสี่สิบวัตต์สามแผ่น ของจิงโกะนะครับ เอ่อแผงเอ่อแผ่นโซล่าเกรด tier one นะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ให้อุปกรณ์แยกชาร์จให้ลูกค้าไปด้วย เผื่อจะได้ใช้หน้างาน รุ่นนี้จ่ายไฟได้ดีมากๆครับ test ทดสอบ วัดแอมป์ดูนะครับเพื่อนๆ วัดแอมป์ดูก่อน ว่าเขากินไฟกี่แอมป์ จ่ายแอมป์ได้ดีมากนะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์ ถ้าเป็นแผ่นทั่วไป เขาจะจ่าย peak ได้แค่ อืม ห้าหกแอมป์ แต่นี้แผ่นแผ่นนี้เป็น tier หนึ่งครับเป็น tier one ได้ เจ็ดจุดสาม แอมป์ ช่วงนี้ ส่วน แรงดันไฟนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ เก้าสิบสอง โวลต์ รอบรอบเครื่องอยู่ที่ สามพัน สามพันสี่ อันนี้ไม่ได้ดูจากบ่อนะเพื่อนๆดูจากกะละมัง รอบรอบเขาจะขึ้นเยอะ ดูจากกะละมังนะครับเพื่อนๆถ้าดูจากบ่อรอบประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ แอมเจ็ดจุดเจ็ดนะครับแอม ตรงตรงกับที่วัดได้ครับ วัดได้เจ็ดร้อยสิบแปดวัตต์ ก็ถือว่า ถือว่าเกือบเต็มนะครับเกือบเต็มวัตต์ซัมเมอร์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ วัดจากเครื่องวัดมิเตอร์วัดได้ตรง ครับ ตัวนี้ทะลุไปที่ เจ็ดจุดเก้า ครับ เจ็ดจุดเก้า เกือบแปดแอมป์ครับ โอเคนะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์ ถือว่าทำงานได้เต็มที่นะฮะ